เอาไป เอาไป เอาไปโอ้เอาไปเอาไปเอาไป ใจโอ้โอ้โอ้ไฟโอ้โอ้ไฟทำได้โอ้โอ้ไฟจะโดด โอ้โอ้โอ้ ครับตอนนี้ครับ ไฟจะเป็นนักยิมนาสติกไทยครับ กระโดดลงผืนน้ำ <laughs> ผืนปูนครับเอาจุ่มตัวเอาจุ่มตัวเอาไฟเอาก้าวไหมเอาอ๋อ มาดูนะก่อนเอาไฟเจ็บนะไฟเจ็บนะไฟสูงนะไฟโดดมาเจ็บนะไฟ ตอนนี้ไฟกำลังชั่งใจครับว่าคำนวณทางฟิสิกส์ ตามทฤษฎีของกาลิเลโอครับ <laughs> ครับ เฮ้ยไฟทางนี้โดดทางนี้เลย อ่ะอ๋อเป็นไงครับไฟจะโดดหรือไม่โดดนะครับ ไฟจะเปลี่ยนแผนด้วยครับ โอ้โหครับณเวลานี้ไฟกำลังหาหนทางคิดวิเคราะห์ครับจะโดดทางไหนดีครับโอ้โห เป็นไงครับไฟจะกล้าป่ะครับงานนี้ไฟจะกล้าป่ะครับโอ้ย อ่าครับชิมพื้นก่อนครับชิมลางดูก่อน เอาตกลงไฟจะกระโดดหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ฝ้ายก่อน เป็นไงครับฝ้าย โดดได้ไหมโอ้ยง่วงก็ง่วงนอนจะให้โดดได้ไงเนี่ย ไม่โอ้โหไฟมองหาดูทางนี้ทีไรครับ โอ้โหโอ้โหไฟครับ ไฟจะทำยังไงเอ่ยไฟจะทำยังไงเอ่ยนะครับจะโดดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหไฟอ๋อเดี๋ยวครับไฟไฟไฟโอ้โหไฟเปลี่ยนแนวครับไฟเปลี่ยนแนวจะไปโดดลงเก้าอี้หรือเปล่า ครับโอ้โหวันนี้วันที่สองพฤษภาคมสองห้าห้าห้านะครับ อือหือไฟเอาไฟไฟจะทำยังไงครับไฟเฮ้ยไฟไฟ อันตรายนะสูงนะไฟ โอ้เอา ไฟจะทำไงเอา เอา เอาเอาโอ้โหไฟดูครับไฟดูครับเอาโอ้โหโหโหครับเรียกกำลังใจใหญ่เลยครับจะเอายังไงครับเนี่ย ครับโอ้โหตอนนี้คุณชวนก็โทรเข้ามานะครับ สงสัยต้องรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งครับไฟจะโดดหรือไม่โดด ฮัลโหล อ๋อ อ๋อโอเคเป็นเช็ดแล้วบอก <laughs> โอเค จะเอาไปใส่ทางไหนบ้างเนี่ย ไอ้สี่สิบเมตรเนี่ย อ๋อ อ๋อเออ อืม อ๋อ อ๋อ อืม อืมอืม